วย ถูกอกถูกใจแท้ๆทุกคนดู ดูดูทุกคนดู งามไหมเราทุกคนเนาะดูอันนี้ดอกเล็กๆกำลังที่ออกดอกเลยทุกคนมันเป็นสีแดงปนสีขาวสวยงามมากทุกคน ดอก ต้นสาย สร้อยเพชรหรือว่าเพชรสายสร้อยนี่แหละทุกคน <laughs> หรือชื่ออีกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพวงระย้าทุกคน ต้นสวยงามพร้อมปลูกทุกคนฉันทิ้งพิกัดไว้แล้วที่ตะกร้านะ อยากจะชื่นชมแบบฉันก็รีบกดนะทุกคน ออกดอกตลอดทั้งปีนะเฮ้ยงามแท้ๆงามจนฉันพูดผิดพูดถูกทุกคน ดอกของเขานี่ถูกอกถูกใจมากเลยอยากให้ทุกคนมาเห็นตัวเป็นๆของเขานะทุกคนนี่พวงระย้าเลยทุกคน เอาลงกระถางไว้นี่ต้นพันธุ์เขาสูงประมาณ 3-5 เมตรเด้อเป็นพืชที่ชอบแดดรำไรนะทุกคน ดินร่วนก็ชอบแบบนั้นนะทุกคน นี่ รีบกดกันนะทุกคนนะรีบกดนะ โอ้ยถูกอกถูกใจฉันมากเลยทุกคน แม่เจ้า งามเลิศเลอ perfect นะทุกคน